ขายได้จริงเหรอ รถไถอิเซกิ เก้าสิบเจ็ด แรงม้าตู้แอร์ ดียังไงดีขนาดไหน วันนี้ เจ พี ที จะเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จากช่อง เจ พี ที Tractor นะครับ วันนี้นะได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมรถไถอิเซกิ เก้าสิบเจ็ด แรงม้าตู้แอร์เนี่ยใหญ่ขนาดนี้มีคนซื้อจริงหรือเปล่านะครับ ดีขนาดไหนดียังไงนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังเลยนะครับว่ามีจุดเด่นยังไงนะ แต่ก่อนอื่นที่ผมก่อนจะเล่าให้ฟังนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักแบรนด์อิเซกินะครับอิเซกินะครับเป็นแบรนด์จากที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับมีมามากกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้วนะครับ แถมยังเป็นแบรนด์ดังระดับโลกนะครับ มีขายไปแล้วทั่วโลกนะครับ จำหน่ายไปแล้วทั่วโลกเนาะ ถือว่าเป็นแบรนด์ดังอีกแบรนด์หนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับ เรามาว่าถึงจุดเด่นกันเลยนะครับสำหรับเจ้า ที เก้าเจ็ด ซี นะครับ จุดเด่นแรกของเรานะครับคือเครื่องยนต์ที่กำลังมาเหลือเฟือนะครับ โดยรถคันนี้นะครับมีเครื่องยนต์เป็น Perkins นะครับ สี่สูบเทอร์โบนะครับ Direct Injection นะ ตัวนี้นะถ้าพูดได้ว่าแรงบิดเนี่ยของเขาเนี่ยครับถือเรียกได้ว่ามันเหลือเฟือมากนะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร ในรอบ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดสอง แรงม้าที่ สองพันสองร้อย รอบต่อนาทีนะครับ บอกได้เลยนะครับว่ารถตัวนี้นะ สามารถดันดินนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปดูนะครับว่าดันดินเหนียวเนี่ยสบายมากๆเลยนะครับ เพราะเครื่องยนต์มันแรงมากๆนั่นเอง จุดเด่นข้อที่สองเรานะครับ คือลักษณะตัวนะ ลักษณะตัวมันสั้นอ่ะผมไปดูนะ จากตรงนี้ถึงด้านหลังเนี่ยครับ ลักษณะตัวมันจะค่อนข้างสั้นนะครับ ดูแนวยาวได้เลยนะ จากนี่ ถึงนี่นะครับมันสั้นเนาะ ถามว่าสั้นเนี่ยเป็นข้อดียังไงนะครับ มันเหมาะสำหรับการลากจูงของต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลากซุงลากปาล์มลากของต่างๆ รวมถึงการปลูกต่างๆนะครับ ว่าเป็นปลูกอ้อยปลูกมัน เหตุผลเดียวเลยครับ เพราะมันคล่องตัวนะครับ มันเลี้ยวกลับหัวงานง่ายเนาะ แล้วก็รวมถึงถ้าไปในสวนปาล์มหรืออะไรเนี่ย ขนาดมันก็กระทัดรัดนะครับ คล่องตัวมากๆ ถือว่าเป็นข้อเด่นอีกข้อหนึ่งที่ลูกค้าเรานิยมมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกอ้อย หรือการลากจูงของต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปาล์มมันตออะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ สามนะครับข้อดีนะครับ มันถือว่าเป็นมันเป็นรถไถที่มีตู้แอร์ในราคาที่คุ้มค่าที่สุดนะครับ ถามว่าคุ้มค่าคือยังไงเนาะ มันเป็นรถไถนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าราคาตัวเปล่าของรถไถรถไถอิเซกิ เก้าสิบเจ็ด แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเราเอามาหารด้วยแรงม้าแล้วเนี่ยครับ มันจะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับ โดยที่เราเอาราคาตั้งหารด้วยแรงม้านะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับ ต้องบอกกันเลยว่าตัวนี้ที่บอกว่าคุ้มค่าเนี่ยไม่ใช่ทุกยี่ห้อนะครับ เราเทียบเฉพาะรถที่เป็นญี่ปุ่นด้วยกัน หรือเป็นรถยุโรปหรืออเมริกาเท่านั้นนะครับ ในเทียบกับแรงม้าเนี่ยถือว่าตัวนี้นะครับคุ้มที่สุดเลยนะ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าใครสนใจเจ้าตัว เก้าสิบเจ็ด แรงม้านะ เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ให้นะครับสำหรับในคอมเมนต์นะครับว่าสามารถติดต่อเราได้ยังไง รวมถึงข้อมูลต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์มาให้นะครับ ในข้อมูลของเราในใต้คอมเมนต์ของเรานะครับ รวมถึงถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปที่เราทำมาแล้วนะครับ ว่าเป็น เก้าสิบเจ็ด แรงมีตู้แอร์ไม่มีตู้แอร์เป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมก็อาจจะต้องไปติดตามได้เลยนะครับ ในใต้คอมเมนต์ของเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย